ขยับดีให้เหี้ยอะไร โอ้ โหมีวัน
ไม่เออ และของผู้หญิง สวยอยู่นะ เมื่อวานไปล้อมันก็อยากแบบผู้หญิงเนาะ ก็คือแต่มัน มันก็ไม่แก่
อลังการงานสร้าง ถ้าเปลี่ยนเป็นผู้หญิงนี่แหลมมากเลยช็อตเมื่อกี้เนี่ย ชัตเตอร์รัวเลยอ่ะ
ไปแล้วเหมือนกันออกหน้าออกตา
โอ้ยใครน่ารักกูถ่ายทุกสีอ่ะ
แค่เคี้ย
ซูมซูม
แก้ม
ซูมซูม
แก้มซูมแล้วแก้ม
ไม่มีไม่มีเรียนซูมได้มากกว่านี้แล้ว
กล้องใครกล้อง
กล้องโต
มันกรี๊ด ทุกคนเนี่ย
คนที่ยื่นหน้ามา
มึงมากเลยนะป๊อปไอนะ
เอาเบิร์ดนี่เอล่าไม่รู้จักเหรอ กระเทย เขาไม่รู้จักกันลูกหัวเอาเบิร์ดนี่เอล่า ลูกน้อง น้องของเอาเบิร์ดนี่เอล่าเหรอ
รีดไม้กินนคร หนึ่งสองสามเอ้า
โคตรดัง ไปเกียร์สแกนด้วยกับตาด้วย
ใส่ไฟไว้
ชัตเตอร์รัว รัว
รัวได้รัวนะชัตเตอร์
มันอยู่ไกลเว้ยเออมันสุดแล้วมันซูมได้แค่นี้
ได้ได้มาได้เยอะกว่า
ก่อนนานไปแล้ว โอ้ยกูได้ดังไฟเลย เขากินไส้หมูกันอยู่ข้างหลัง
หาอะไรมาเยอะหน่อย
เตาเว้ย
ทำไมไม่เยอะ
ติดเตา
หนึ่ง สองสามเอ้า
สาวจ๋านะ โอ้ โอ้
ที่ที่อะไรต้องถ่ายมาตอนของก้มอ่ะ
ชอบครับ
โอ้ยแต่งหน้าออกมาเป็นไปได้หมด
มันมาซ้อมอยู่
สีม่วงโกงครับสีม่วงโกง
ไม่รู้อยู่ว่ามาซ้อมแต่ไม่
สีม่วงโกงสีม่วงโกง สีม่วงก็ดูเขาสีเหลืองมาด้วยเขาว่า
หนึ่งสองสามสี่
โอ้แดด
เฮ้ยโอ้ย โอ้ยถ่ายไม่ทัน
ว่าอยู่
ไม่ไม่กูกูไม่ใช่คนงั้นไม่ใช่สันดานกู กูควรทีมอย่างนั้นแหละไม่ใช่สันดานกู กูสันดานดีอยู่แล้ว
พี่มาเร็วจังเลยนะ ว่าเรื่องอย่างนี้นี่เร็ว
กูถามหน่อยที่กูดูมีใครไม่ดูบ้างเหรอ
ผมไม่รู้นะ
ใช่ มันไม่ใช่สันดานที่แท้จริงของกู
ใครทางซ้าย
นี่ยังไม่ได้ครึ่งเดียวที่กูเป็น
น้องจะ
โอ้ว้าว
แม่งมั่วว่ะ
ไม่ทัน สแตน
จำไม่ทันช็อตเมื่อกี้ไหม
ทันทุกช็อตเลย
จริงดิ
สแตนยังเก็บไม่ทัน
ยามเอาเบิร์ดเรียล่า
วัน วันนี้วันศุกร์เตะพรุ่งนี้ อันนี้บังเลย เขาอ่ะ
อีโอเซ็ตไม่อยู่
เมื่อจะล้อมันมันตีฉัน
ไส้หมูใช่ไหมพี่ไส้หมูไส้หมูเขาย่างไส้อยู่ โอ้โห
ผู้ใหญ่ด้วยคอนโด
ใครวะ บี ที เอส ติวะ ใช่ น้องเจ็บของเขา สวย อ้าวสวยวะ โชคโปก
อะไรนะ ฮะ
โอ้โดนแล้วนี่คะแนนโดนหักคะแนนความสะอาด
เห็นไหม ก็อยู่กลางสนามเป็นลีดอยู่ไม่รู้
พูดเดาเป็นหลีกที่ไหนไปโดนปรับ
เฮ้ยพี่เป็นกรรมการฟุตบอลพี่ยังโดนปรับเลย
ตาแดงเหรอ
เอา
เฮ้ยกูเห็นแล้ว มึงกูก็เห็นแล้วเฮ้ย ไม่กูเห็นแล้ว
และนั่นคือความ Amazing ของคณะอินทนินขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
สีที่ถ่ายคนตัวเล็กๆไว้เยอะๆนะ สีแดงใช่ใช่ตัวเล็กๆอ่ะ